วันนี้ไปดูคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะคุณภูมิธรรมบรรยายค่ะ
อ่า
แกบอกแกเพิ่งฟังสัมภาษณ์คุณธนาธรเสร็จที่พูดถึงเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลปี 66 คือที่ผ่านมาธนาธรชอบพูดเรื่องอดีตอะถ้าไม่
ครับ
2475 ก็เข้าไปปี
ใช่
69 แล้วก็จะพูดปี 66อ่ะพี่ก้อง
นี่ดีอีกหน่อยเนี่ยคงไปพูดถึงเรื่องตอนที่พระเจ้าสร้างโลกอ่ะ
ก็เป็นตอนนั้นก็อย่างนั้นนะเนาะเราต้องขึ้นเรือโนอาห์กันแล้วล่ะ <laughs> คือแกท่านคือคุณภูมิธรรมอ่ะก็เล่าว่าฟังธนาธรเนี่ยพูดถึงว่าปี 66 มีเงื่อนไขว่าต้องพาคนไกลกลับบ้าน วันนี้คุณภูมิธรรมแบบโกรธมากเลยออกมายืนยันว่าไม่เป็นความจริงพรรคเพื่อไทยโหวตสนับสนุนพรรคอันดับ1ถึง2ครั้งนะ ครบทุกเสียงนะคือหมายถึงว่าปีนั้นนะพิธาเนี่ยได้150ใช่ไหมก่อนที่ลดลงมาเหลือ
151
151 ก่อนที่ลดลงมาเหลือ 140ใช่ไหม
อ่า ใช่
เพื่อไทยเนี่ยหนุนพรรคก้าวไกลเนี่ย2ครั้งครบทุกเสียง ไม่เคยเจรจาเงื่อนไขอะไรเกี่ยวกับเรื่องการกลับมาเมืองไทยของคุณทักษิณเลยคุณทักษิณเนี่ยกลับเมืองไทยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้ตามกฎหมายแล้วและไม่ต้องไปหวังพึ่งพรรคการเมืองใดๆเลยข้อเท็จจริงคุณภูมิธรรมก็เลยแฉข้อเท็จจริงคือพรรคการเมืองอันดับหนึ่งคือก้าวไกลในเวลานั้นไม่สามารถรวบรวมเสียงหนุนจากพรรคอื่นและสวได้
อืม
เวลาคุณพิธาไปพูดที่ไหนนะอย่าพูดว่าแต่เรื่องสวอย่างเดียวนะพรรคพวกเขาก็ไม่เอาคุณพิธาด้วยแหละนะคะ
ใช่
ก็มีแต่ก้อยนั่นแหละ เขาบอกว่าปัญหาคือก้าวไกลเนี่ยไม่สามารถไปรวมเสียงจากพรรคอื่นและสวได้ แล้วก็เป็นฝ่ายยอมรับเองว่าไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ จึงแถลงก่อนส่งไม้ต่อให้กับเรา คือตามธรรมเนียมของระบบรัฐสภาเมื่อส่งไม้ต่อให้กับเราคุณทำไม่ได้คุณส่งให้กับเราเราก็เลยดำเนินการบนความเป็นไปได้จริงเพื่อไม่ให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองไม่ใช่ว่าเพื่อคุณทักษิณหรือใครเลยการกล่าวหาว่าเพื่อไทยไม่หนุนเพราะจะต้องขอร้องให้ช่วยกันพาคุณทักษิณกลับบ้านนั้นเป็นการใส่ร้ายที่ไร้ข้อเท็จจริงเพียงเพื่อหวังประโยชน์ทางการเมืองของพรรคตนซึ่งเป็นวิธีการเมืองแบบเก่า ที่ผ่านมาคุณธนาธรพยายามดิสเครดิตเพื่อไทยมากกว่าพรรคอื่นใดการโจมตีทั้งหมดพุ่งเป้ามาที่พรรคเพื่อไทยหลีกเลี่ยงไม่แตะพรรคอื่นทั้งๆที่พรรคอื่นมีประเด็นหลายประเด็นที่ประชาชนแคลงใจและควรถูกตั้งคำถามคุณภูมิธรรมเลยถามธนาธรค่ะ หรืออาจเป็นเพราะ คุณคิดว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคของคุณธนาธรมีฐานเสียงทับซ้อนและใกล้เคียงกันถ้าเป็นเช่นนี้ขอให้สู้กันด้วยนโยบายและความสามารถในการทำงานไม่ใช่ด้วยคำพูดโวหารบิดเบือนข้อเท็จจริงหรือชิงคะแนนเสียงอย่างที่ธนาธรกำลังทำอยู่ อยากเห็นการเมืองใหม่สู้กันที่ความสัตย์จริงและนโยบายเพื่อให้ประเทศและประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดแทบไม่เชื่อเลยว่าคำพูดที่ตอบสื่อในสาระดังกล่าวออกจากปากของธนาธรคนที่ประกาศตัวว่าเป็นการเมืองใหม่ไม่อยากเชื่อจริงๆภูมิธรรมจ้า
จริงๆก็
คือค่อยสัมภาษณ์ CK
พอๆกันนะทั้งคู่เลยธนาธรเนี่ยก่อนจัดตั้งรัฐบาลก็ไปหาทักษิณที่ฮ่องกง
บอกกัน
แล้วก็ยืนกระต่ายขาเดียวว่าไม่ได้ไปไม่ได้ตอนหลังพอหนีไม่ได้แล้วก็บอกก็ไปมาคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้
สมพรนะ เดี๋ยวรักเดี๋ยวชังจังหวัดคงขืนสติไม่ค่อยดีอ่ะแต่คนรุ่นใหม่ก็ชอบเมื่อกี้จ้านะขอให้มีพิธาอย่างเดียวพอเรารัก
นะ อ่า อ่า เออเมื่อวานนี้ผมไถแล้วมันขึ้นมายังไงไม่รู้นะ
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
มันขึ้นมาตอนที่
อัลกอริทึมมันจะขึ้นมาหมดเลยเรื่องพิธาก้อยก้อยพิธาพิธาก้อย
นี่อัลกอริทึมผมมันแหกมา
แหกมา
เป็นคลิปภรรยาเก่าคุณพิธาให้สัมภาษณ์นักข่าวไทยรัฐ
แสดงว่าเธอจะต้องถามถึงเรื่องการตบตี
เออ
<laughs> ฉันไม่
มาแล้วก็ เรารู้สึกในฐานะที่เป็นมีแม่เป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็เห็นใจเธอมากเลยนะคือแม้กระทั่งเรื่องนักข่าวถามว่า มันมีเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรออะไรก็บอกเขาก็บอกว่า มันเรื่องเล็กๆหลายเรื่องรวมกันที่ทำให้ทนไม่ได้เช่นอะไรบ้างเช่น ชมพระเอกไอรอนแมนว่าเซ็กซี่ดีก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยเราบอกโอ้ย
ก็ฉันเป็นคลีโออ่ะ
โอ้ผู้ชายอะไรวะใจแคบชิบหายเลย
นี่เมื่อวานฉันเห็นคลิปลูกสาวตัวน้อยนะฮะแม่ปลอบลูกสาวตัวน้อยร้องไห้ส่งขึ้นเครื่องบิน
อืม
น้องไปพี่พิมพ์ไปลงที่ฮ่องกงก็ตอนนี้พ่ออยู่ฮ่องกงใช่ไหมฮะแล้วก็จะบินไปเรียนที่บอสตันกับพ่อ5เดือน
อืม อืม
ถ้าเราไปเรียน5เดือนแม่ก็บอกว่ายังเล็กไปเป็นว่าอะไรลูกอยากไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้ก็ทางกรณีทีมก้อยก็กลายเป็นกระแสเต็มหน้าฟีดทีมก้อยแล้วเราก็ได้เห็นก้อยว่าอ๋อก้อยเล่นละครหลายเรื่องแต่งเพลงหลายเพลงร้องเพลงหลายเพลงเต้นเก่งแสดงเก่งอ่านหนังสือเยอะมากเป็นเด็กฉลาดมากแล้วก็เก็บเงินได้ดีกตัญญูกับแม่มาก
อืม อืม
อายุ31ปีแล้วมีความฝันอยากมีครอบครัวมีลูกอยากแบบมีความรักที่ปลอดภัยก่อนหน้านี้แกก็เคยถูกจิ้นกันกับคุณท็อป
อืม
และก่อนหน้านี้ก็เคยคบหากันกับคุณนิกกี้อันนี้ฉันนั่งดูทั้งวัน
อืม อ่า
ฉันนั่งดูทั้งวัน
เล่าได้เป็นฉากๆเลย
เล่าได้ทีมก้อยขณะที่ว่ามีคนไปดูว่าเขากินข้าวมื้อแรกวันแรกที่ฮ่องกงอ่ะที่ร้านอะไร
<laughs> อ่า อ่า
วันแรกมื้อแรกที่ร้านอีกาฮ่องกง
อืม
ไปกินกาแฟที่ร้านไหน
อืม
อะไรยังไงโอ๊ยจะมีคนเอามาทำหมดเลยโถฉันดูหมดเลยฉันน่ะเห็นหมดเลย